ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 30 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ดาบอยู่ในปากของคุณ ให้ธรรมิกชนยินดีในเกียรตินี้ ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีบนที่นอน ให้การสดุดีเทิดทูนพระเจ้าอยู่ในลำคอของพวกเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของพวกเขา สดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 พี่น้องคะ สดุดีบทที่ 149 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 เตือนสติให้ธรรมิกชนชื่นชมยินดีในพระสิริ และร้องเพลงเสียงดังบนที่นอน ข้อ 6 ต่อไปนี้กล่าวว่า ให้การสดุดีเทิดทูนพระเจ้าอยู่ในลำคอของพวกเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของพวกเขา นี่เป็นคำเผยพระวจนะจากพันธสัญญาเดิม และคุณต้องเข้าใจว่าการเปิดเผยของคริสตจักรในพันธสัญญาใหม่ ถูกซ่อนไว้จากผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิม ดังนั้นเมื่อข้อความนี้พูดถึงดาบสองคมอยู่ในมือของพวกเขา ข้อความนี้จะสะท้อนมุมมองของพวกเขาตามการรับรู้เกี่ยวกับราชอาณาจักรของพวกเขา อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่ ดาบสองคมไม่ได้อยู่ในมือ แต่อยู่ในปากของเรา เมื่อพูดถึงพระเยซู อัครทูตยอห์นเขียนว่า พระบาทของพระองค์เหมือนทองสำริด ประหนึ่งหลอมบริสุทธิ์แล้วในเตาไฟ พระสุรเสียงของพระองค์เหมือนอย่างเสียงน้ำมากหลาย พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงถือดวงดาว7ดวง และมีดาบสองคมที่คมกริบออกมาจากพระโอษฐ์ และพระพักตร์ของพระองค์เหมือนอย่างดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงแรงกล้า วิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 16 พี่น้องจงสังเกตว่า ข้อนี้กล่าวว่า ดาบสองคมนี้ยื่นออกมาจากปากของพระองค์ ไม่ใช่มือของพระองค์ เราไม่ได้ต่อสู้ด้วยดาบในมือ ดาบอยู่ในปากของเรา อีกครั้งในวิวรณ์บทที่ 19 ข้อที่ 15 พระคัมภีร์กล่าวว่า มีพระแสงคมกริบออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงใช้มันฟาดฟันประชาชาติต่างๆ นั่นน่าทึ่งมาก พี่น้องคะ ในข้อที่ 21 กล่าวว่า ส่วนพวกที่เหลือถูกฆ่าด้วยพระแสงดาบ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ผู้ทรงม้าขาว แล้วนกทั้งปวงก็รุมถึงกินเนื้อคนเหล่านั้น วิวรณ์บทที่ 19 ข้อที่ 21 ดาบนี้เป็นคำเผยพระวจนะของพระเจ้าในปากของคุณ นั่นคืออาวุธสงครามของเราในราชอาณาจักรในวันนี้ ในเยเรมีย์บทที่ 51 ข้อที่ 20 กล่าวว่า เจ้าเป็นค้อนและยุทโธปกรณ์ของเรา เราใช้เจ้าทุบบรรดาประชาชาติเป็นชิ้นๆ เราใช้เจ้าทำลายราชอาณาจักรทั้งหลาย ด้วยพระคำที่อยู่บนริมฝีปากของเรา เราก็ฟันศัตรูออกจากกัน เราทำให้งานของมารเป็นอัมพาตไปทุกที่ สาธุการแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยสำแดงแห่งพระคำของพระองค์ และพระพรของพันธสัญญาใหม่ ด้วยดาบอยู่ในปากของข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดความชอบธรรมเข้าสู่บรรดาประชาชาติ การงานของฝ่ายตรงข้ามเป็นอัมพาต และความปรารถนาอย่างต่อเนื่องในการทำสงคราม การหลอกลวงและความกลัวก็ไร้ผล ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ทุกคนที่แอบสนับสนุนหรือส่งเสริมความรุนแรง และเป็นปฏิปักษ์ต่อคริสตจักรอย่างลับๆ หรืออย่างเปิดเผยจะไม่เกิดผล ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์